ห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ หาได้ยังไงความรู้สึกของแฟนบอลอาเซียนหลังทีมชาติอินโดนีเซีย ยู สิบเจ็ด ปีจารึกประวัติศาสตร์คว้าตั๋วไปบอลโลกในครั้งนี้โดยในการแข่งขันศึกฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียส่งผลให้ทีมชาติอินโดนีเซีย ยู สิบเจ็ด ปีจารึกประวัติศาสตร์ในการคว้าตั๋วไปบอลโลก ยู สิบเจ็ด ปีที่ประเทศกาตาร์ได้สำเร็จโดยการนี้เรามาดูความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นทีมชาติอินโดจารึกประวัติศาสตร์ในครั้งนี้คว้าตั๋วไปบอลโลกกันสักหน่อยครับเริ่มไปที่คอมเมนต์แรกนะครับผลงานสุดยอดนะฮะของอินโดนีเซีย ยู สิบเจ็ด ปีพวกเขาสมควรที่ไปบอลโลกจริงๆคอมเมนต์ต่อมาภูมิใจในอาเซียนของเราเริ่มสู้ทีมใหญ่ๆได้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาไทยกำลังจะโดนอินโดนีเซียแซงในไม่ช้านี้จากแฟนบอลอินโดคอมเมนต์ต่อมาเวียดนาม ยู สิบเจ็ด ปีเสมอกับญี่ปุ่นได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วยังมีโอกาสไปบอลโลกอยู่นะคอมเมนต์ต่อมาไทย ยู สิบเจ็ด ปีต้องยกเครื่องใหม่จริงจังตอนนี้ยังคงไม่ถึงระดับที่ควรจะเป็น คอมเมนต์ต่อมาอินโดนีเซียกำลังพุ่งแรงการพัฒนาเยาวชนของพวกเขาเห็นผลจริงๆในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์ ยู สิบเจ็ด ปีอยู่ในระดับที่แตกต่างกับเวียดนามและก็อินโดนีเซียในครั้งนี้จากแฟนบอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาถ้าเวียดนามยันญี่ปุ่นได้ก็มีสิทธิชนะทีมไหนก็ได้ คอมเมนต์ต่อมาเสียดายที่ไทย ยู สิบเจ็ด ปีตกรอบนะหวังว่าจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมได้ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามอินโดเราจะไปบอลโลกด้วยกันจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมานักเตะอินโดรุ่นนี้ไม่ธรรมดาเลยบอลโลกกำลังรอเราอยู่ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนาม ยู สิบเจ็ด ปีทำทุกคนประหลาดใจพวกเขาเล่นด้วยหัวใจในครั้งนี้นะ คอมเมนต์ต่อมาอินโดนีเซียพิสูจน์แล้วว่าความพยายามจะให้ผลลัพธ์ที่ดียินดีด้วยในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาสู้กันต่อไปเวียดนามคุณทำให้อาเซียนภูมิใจในการเจอกับญี่ปุ่นในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาหวังว่าไทยจะเรียนรู้จากเหตุการณ์นี้และพัฒนาต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้ คอมเมนต์ต่อมาอินโดนีเซียและก็เวียดนามแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าในฟุตบอลเยาวชนเดินหน้าต่อไปจากแฟนบอลอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาอินโดนีเซียได้ตั้งมาตรฐานใหม่ให้กับฟุตบอลเยาวชนอาเซียนในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย เป็นแต่ว่างานนี้นะผมก็ถือว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันไทยของเราอินโดเข้าไปบอลโลกแล้วนะงานนี้บันเทิงอย่างแน่นอน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแฟนไทยได้เฮสามช่องทางถ่ายทอดสดทีมชาติไทยพบกับคณะของอิหร่านรัสเซียและก็คูเวตนะโดยสามช่องทางถ่ายทอดสดนะฮะถ่ายทอดสดทางช่องทีสปอร์ตเจ็ดนะครับ YouTube ช้างศึกฟุตซอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ สองพัน ยี่สิบห้า รวมพลังเชียร์ฟุตบอลฟุตซอลทีมชาติไทยในศึก เอส เอ ที ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้ และก็เตรียมส่งแรงใจแรงเชียร์ฟุตซอลทีมชาติไทยชุดใหญ่นำทัพมาโดยเจ้าเม็ดโมฮัมเหม็ดอุสมานมูซากองหน้าตัวเก่งจากลีกสเปนที่เพิ่งจะกดประตูใส่บาร์เซโลนาทีมยักษ์ใหญ่ในสเปนโดยในการแข่งขัน เอส เอ ที ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบสอง เมษายน ณ เทอร์มินอลฮอลล์ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา โดยโปรแกรมการแข่งขันฟุตซอลชายทีมชาติไทย วันที่ เก้า เมษายน เวลา สิบแปดนาฬิกา ไทยพบคูเวต วันที่ สิบ เมษายน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที รัสเซียพบกับไทย และก็วันที่ สิบสอง เมษายน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ไทยพบกับอิหร่าน การแข่งขันทั้งหมดถ่ายทอดสดทางช่องทีสปอร์ตเจ็ด YouTube ช้างศึก ฟุตซอลไทยแลนด์ และก็ฟุตซอลไทยแลนด์ในครั้งนี้ เตรียมได้ร่วมลุ้นและก็ให้กำลังใจนักเตะตัวเล็กทีมชาติไทย ในศึกสี่เศร้าเขย่าโคราชในครั้งนี้กันครับ เป็นว่างานนี้เราดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงช็อกท้ายเกม ญี่ปุ่น ยู สิบเจ็ด ปี โดนเวียดนามยิงเจ้าในช่วงนาทีสุดท้าย ญี่ปุ่นจะไปบอลโลกอยู่แล้วนะฮะ แต่โดนเวียดนามหยุดไว้ในช่วงวินาทีสุดท้าย ในการแข่งขันศึกฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยกันนี้วันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมา มีทีมตัวแทนจากอาเซียนลงสนาม นัดที่ สอง บนเวทีเอเชีย โดยกรุ๊ป บี ก็จะมีทีมชาติเวียดนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่น เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ปรากฏว่าตลอดทั้งเกมทีมชาติเวียดนามเองนั้นตามหลังทีมชาติญี่ปุ่นไป ศูนย์ต่อหนึ่ง โดยญี่ปุ่นเนี่ยได้ประตูขึ้นนำเร็วในช่วงนาทีที่ สิบสาม เข้าสู่ช่วงท้ายเกมของช่วงครึ่งหลัง เกมกำลังจะจบด้วยชัยชนะของทีมชาติญี่ปุ่นอยู่แล้ว แต่ทว่านาทีที่ เก้าสิบ บวกหก ทีมชาติเวียดนามยิงประตูตามตีเสมอ ทีมชาติญี่ปุ่นเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ส่งผลให้ทีมชาติเวียดนาม ยู สิบเจ็ด ปี เสมอกับทีมชาติญี่ปุ่น หนึ่งต่อหนึ่ง โดยทั้งสองนัดตั้งทีมชาติเวียดนามเอง ยู สิบเจ็ด ปีไม่แพ้ และก็ยังมีลุ้นชิงตั๋วไปบอลโลกในครั้งนี้ และผลการแข่งขันนี้ทำให้ญี่ปุ่นจะต้องลุ้นชิงตั๋วไปบอลโลกในนัดสุดท้าย ซึ่งมีคิวพบกับออสเตรเลียในครั้งนี้อีกครั้งนั่นครับ โอ้โห มีโอกาสสุ่มเสี่ยงพอสมควรนะฮะ ของทางด้านของฝั่งกรุ๊ป บี ที่มีเวียดนามอยู่แล้ว ส่วนกรุ๊ปอื่นๆนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไป เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสรุปผลฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ปี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบห้า วันที่ เจ็ด เมษายน โดยทีมชาติอินโดนีเซียในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี เป็นทีมจากอาเซียนชาติแรกที่ตีตั๋ว ผ่านเข้าสู่รอบฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ได้สำเร็จ หลังโชว์ฟอร์มโหดถล่มเยเมนไป สี่ต่อหนึ่ง ศึก ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มสาย สี่ นัดที่ สอง เมื่อคืนที่ผ่านมา ทำให้ทัพการูด้าแข่งไป สอง นัด ชนะรวดนะฮะ มี หก แต้ม หลังจากฝูงของกลุ่ม การันตีการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย บอลเยาวชนโลกที่กาตาร์ และถือว่าเป็นการลุยศึก ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลกรอบสุดท้าย ครั้งที่ สอง ติดต่อกันต่อจากปี สองพันยี่สิบสาม ที่เป็นเจ้าภาพนะฮะ ในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยทางด้านของกรุ๊ป C นะครับผมทางด้านของกรุ๊ป C เนี่ยอินโดนีเซียอันดับหนึ่งนะฮะแข่งสองนัดมีหกแต้มเกาหลีใต้แข่งสองนัดมีสามแต้มเยเมนแข่งสองนัดมีสามแต้มและก็อัฟกานิสถานแข่งสองนัดยังไม่มีแต้มโดยด้านทีมชาติเวียดนามรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีก็สร้างเซอร์ไพรส์เป็นเกมที่สองโดยการไล่ตามตีเสมอญี่ปุ่นหนึ่งต่อหนึ่งช่วงทดเจ็บจากช่วงเก้าสิบบวกหกนะฮะจากจุดโทษทำให้เวียดนามเองนั้นยังคงมีลุ้นในการเข้ารอบเกมนัดสุดท้ายที่จะต้องเจอกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยในกลุ่ม B เวียดนามแข่งไปสองนัดเสมอสองมีสองแต้มรั้งอันดับสามของกลุ่มส่วนผลอีกคู่ในกลุ่ม B สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นชนะออสเตรเลียไปสองต่อศูนย์โดยส่วนหน้ากลุ่ม B นะผมตอนนี้นะฮะก็ทางด้านของฝั่งญี่ปุ่นอันดับหนึ่งมีแข่งสองนัดมีสี่แต้มอันดับสองสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แข่งสองนัดมีสามแต้มอันดับสามเป็นเวียดนามแข่งสองนัดมีสองแต้มและที่สี่เป็นของออสเตรเลียแข่งสองนัดมีหนึ่งแต้มในครั้งนี้ โดยสำหรับการแข่งขัน เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด ปีอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายจะคัดเอาแปดชาติเป็นตัวแทนทวีปเอเชียไปแข่งขันฟุตบอลฟีฟ่า ยู สิบเจ็ด ปี World Cup สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ในระหว่างวันที่ ห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนมีทีมจากเอเชียเข้ารอบแล้วได้แก่อุซเบกิสถานซาอุดิอาระเบียและก็อินโดนีเซียโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ต้องให้เขาจริงๆนะฮะเก่งจริงๆอินโดชุดนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเปิดทางด้านของสถิติในการลงเล่นของเจ้าภูมิเกมที่ทีมไทยนะฮะ ยู สิบเจ็ด พี แพ้ซาอุดิอาระเบียไปหนึ่งต่อสามโดยการนี้เว็บไซต์ The เอ เอฟ ซี เปิดเผยสถิติในการลงเฝ้าเสาของภูมิรพีสิริบุญญากุลได้ด่านทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีเกมพ่ายซาอุดิอาระเบียหนึ่งต่อสามศึกฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ปีเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มสาย เอ นัดที่สองเมื่อคืนวันที่หกเมษายนที่ผ่านมา โดยเจ้าภูมิในวัย สิบหก ปีเจ้าของความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรจากโรงเรียนคาชิมะกังคุเอ็นที่ญี่ปุ่นลงเฝ้าเสาให้กับทัพช้างศึก ยู สิบเจ็ด ปีรายการนี้เป็นเกมที่สองที่ต่อกันแล้วโดยเกมไพ่ซาอุดิอาระเบียนั้นเจ้าตัวออกแรงนะครับผมเซฟในจังหวะที่ควรจะได้ประตูหลายครั้งทำให้ไทยนั้นไม่เสียประตูไปมากกว่านี้ซึ่งหากเจ้าตัวรักษาฟอร์มแบบนี้ต่อไปเชื่อว่าอนาคตจะกลายเป็นขุมกำลังสำคัญของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนนะโดยสถิติของภูมิรพีสิริบุญญากุลเกมดวลกับซาอุดิอาระเบียลงเล่น เก้าสิบ นาทีผ่านบอลทั้งหมด สามสิบเก้า ครั้งผ่านบอลแม่นยำ หกสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ออกบอลยาว สิบเก้า ครั้งออกบอลสั้น ยี่สิบ ครั้งโดยชนะคู่แข่ง หนึ่ง ครั้งแพ้การดวล ศูนย์ ครั้งโดยชนะลูกกลางอากาศ หนึ่ง ครั้งเสียไป สาม ประตูเซฟไป สาม ครั้งและก็เคลียร์บอลนะฮะ หนึ่ง ครั้งในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับและนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ